สวัสดีค่ะน้องหญิงกำลังสิเขาโตอำเภอเมืองหนองบัวลำภูนะคะ 11 กิโลหอดนะคะ 11 กิโลหอดฝั่งขวามือเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ไดโนเสาร์เต่าล้านปี นี่พิพิธภัณฑ์นะคะ สามารถขึ้นไปเมืองได้ค่ะขับรถไปชั่วโมงชมวิวได้นะคะอบตโนนทันค่ะ ขึ้นไปในคงในเขานะคะ อันนี้คือ หุบเขาหนองบัวลำภูนะคะ นี่ค่ะ เลยมองนี้หุบเขามองนี้ไปก็จะเป็นตลาดห้วยเดือนะคะ ตลาดของปลาค่ะ วันนี้คนสีสื่อของฟงของฝากหลายบักคักนะคะมองนี้ค่ะ น้องหญิงก็ขับรถให้มึงนะคะ ตลาดห้วยเดือค่ะบ่อใหญ่ปันไดค่ะ เอ้า เอ้ย เขารถเลี้ยวบ่แน่บ่เห็นแม่จ้า นี่คนหลายบักคักค่ะตลาด ถ้ากระเล่งลงเล่งรถนะคะ พอรถบรรทุกหลายค่ะ เดี๋ยวเพนจีแซงห่อได้ค่ะ อันนี้จะเป็นทางซิกซงซิกแซกนะคะ เป็นทางขึ้นเขาค่ะ อยู่ในหุบเขาเลยเส้นนี้นะคะ เป็นถนนที่สวยงามอีกถนนหนึ่งของ ภาคอีสานนะคะ น้องหญิงก็เลยทานบรรยากาศมาเหเมืองค่ะนี่ บ่ได้เขาซ้ำนี่นะคะ ซิกแซกหลายตลบนะคะ จะบอกให้ สวยงามทีเดียวหนองบัวลำภูลงจากเขาปุ๊บเป็นอำเภอเลยจ้ะ เป็นเมืองเลยนะคะ ก็คือเมืองอยู่ในจังหุบเขานี่เองนะคะหนองบัวลำภูค่ะ เลยทายไม่ให้เมืองค่ะนี่ โค้งหลายโค้งนะคะ ก็จะมีอนุสาวรีย์หลวงปู่ เป็นศาลเจ้าหลวงปู่หลบนะคะ อยู่ก็จะมีหมอลำมาลงสุมือนะคะ แกบงแกบนนะคะ นี่ค่ะ วกไปวนมา ระยะเวลาเดินอาจจะยาวนานนิดนึงนะคะ ก็เลยมาถ่ายให้เมืองค่ะเพราะว่าประมาณ 11 กิโลนะคะ เอ๊ะทำไมรถไม่มีแรง ขึ้นเขาแล้วรถเราไม่มีแรงเลยนะคะ โหเจ้าเขาแซงได้ รถน้องหญิงคือบ่มีแห้งคือบ่มีแห้งแรงนะมันนี่ ความเร็ว 60 มันก็เลยบื้นไม่ได้นะคะ ตอนนี้มีแรงแล้วค่ะ ไปค่ะไป ฝั่งขวากับฝั่งซ้ายก็จะเป็นเขานะคะ เราจะมีสัญญาณตรงสัญญาณเตือนนะคะ ระวังถนนรื่นค่ะ นี่แหละค่ะ นี่โคลงเยอะๆนะคะ ต้องระมัดระวังในการโคลงนะคะ นี่ สถานีตำรวจภูธรตรงไปอีก 8 กิโลนะคะ ก็คือลงจากเขานี่ก็เป็นเมืองเลยนะคะ เมืองหนองบัวลำภูค่ะ เมืองสวยค่ะ เมืองใหม่ค่ะ จังหวัดที่ 76 หรือ 75 นี่แหละค่ะ จังหวัดนี้เกิดพร้อมกันกับสระแก้วนะคะ สระแก้วแยกออกจากปราจีนค่ะ แล้วก็อันนี้ออกจากอุดรค่ะ หนองบัวลำภู แล้วก็อำนาจเจริญออกจากอุบลราชธานีนะคะ เปิดพร้อมกันเลยค่ะ สามจังหวัดนี้ ลงหุบเขานะคะ ก็สิเป็นเขาอีกต่อนะคะ อันนี้ลงแล้ว แล้วก็สิขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็สิขายคงขายเห็ดหลายค่ะ มึงกันละ นี่ก็นั่งขายเห็ด ซื้อกูบาหอดซื้อ กูบาไปก็ซื้อเห็ดนะคะ วนอุทยานบัวบาน หม่องท่องเที่ยวหลายค่ะ ของหนองบัวลำภูค่ะ นี่นะคะ ขึ้นเขารถกะสิบ่มีแฮงนะจักหน่อย ต้นไม้สวยค่ะ เวลาฝนตกมีน้ำตกไหลผ่านนะคะ ลงมาจากเขาค่ะ พลาดกลางถนนค่ะ นี่ตรงพระพุทธรูปองค์นี้นะคะ ที่ยืนสง่างามค่ะ แต่ว่ากระถางก็ถือว่าใหญ่เติบนะคะ ถือว่าใช้ได้เลย สวย ถนนสวยค่ะ ก็จะพ้อหุบเขาอีกหุบเขาหนึ่งก่อนจะลงตัวเมืองนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ทางโค้ง ทางโค้งยาวเติบค่ะ อันนี้ก็ยังมีหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆนะคะ ฝั่งขวามือก็จะเป็นน้ำตกค่ะ น้ำตกเท่าโตน วนอุทยานออกซ้ายนะคะ บัวบานกับรถตัวนี้สามารถจะไปทางนี้ได้นะคะ น้องหญิงขับรถสาวออกซ้ายนิดนึงนะคะ นี่หม่องนี้หม่องชมวิวน้ำตกค่ะ นี่อันนี้จะเป็นชลประทานนะคะ ลดความเร็ว น้ำตกเท่าโตน เท่าโต ประมาณ 1 กิโลฮอดนะคะ อยู่หม่องนี้ค่ะ เวลาฝนตก นี่ทางโค้งนะคะ โค้งสุดท้ายแล้ว ก่อนที่จะลงไปที่หนองบัวลำภูนะคะ หูอื้อแหน่จักหน่อยค่ะ ทางกะซิกแซกเติบนะคะ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ รถใหญ่ไปจะกัดสาใส่เกียร์ต่ำค่ะ รถน้อยก็ยังฝืดเนาะ ภาษาหยังกับรถใหญ่นะคะ นี่ ดูนี่ไงตรงนั้น นี่ค่ะ น้ำตกค่ะ นี่ น้ำตกเท่าโตนะคะ เขาก็สิมาเมืองมาถ่ายลงถ่ายรูปนะคะ ถ่ายวิวค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนค่ะ น้ำตกกะสิมีนะคะ นี่ขึ้นไปไหว้พระนี่รถต้องใส่กำลังสูงสุดนะคะ นี่อันนี้คือศาล จะมีหมอลำมาลงตลอดค่ะ นี่ศาลปู่ นี่น้ำตกไหลไปทางนี้ค่ะ ศาลปู่หลบนะคะ นี่ค่ะ หนองบัวลำภูเมืองสวยค่ะ ถนนสวยค่ะ ถนนดีค่ะ แล้วก็เป็นถนนที่เป็นอันซีนด้วยนะคะ เห็นชมจุดชมเมืองหนองบัวได้เลย เวลาหน้าฝนหรือหน้าฤดูหมอก อุ้ย เมฆมองถ่ายรูปสวยมาก เมฆลอยบนภูเขานะคะ เฮาก็อยู่ในเมือง เฮาก็สามารถถ่ายรูปวิวสวยๆ มาอวดเพื่อนๆได้ค่ะ นี่นะคะ ลงจากตรงนี้ก็เป็นตัวเมืองเลยค่ะ นี่ประตูซุ้มประตูโค้งเพิ่น อันนี้เฮาเข้าตัวเมืองหนองบัวลำภูแล้วจ้า อุ้ย หินตกลงมาแล้วน่ากลัวมาก นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสายเลี่ยงเมืองของเพิ่นนะคะ สายเลี่ยงเมืองหนองบัวลำภูนะคะ ไปซ้ายไปศรีบุญเรืองค่ะ ไปขวากะสิอ้อมไปเรื่อยๆ ก็จะไปโผล่ถนนอีกเส้นหนึ่งที่จะไปจังหวัดเลยได้ค่ะ ตรงไปก็ไปได้นะคะ อันนี้คือสายเลี่ยงเมืองเพิ่นค่ะ เพิ่นเฮ็ดเป็นรูปวงกลมเลยนะคะ สวยงามทีเดียวค่ะ เข้าเมืองแล้วนะคะ นี่ไปเรื่อยๆค่ะ ศรีบุญเรืองออกซ้ายนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสี่แยกไฟแดงนะคะ เข้าไปอนุสาวรีย์ค่ะเจ้าพ่อเมืองเพิ่น แล้วก็เป็นหนองบัวลำภูใหญ่มาก อันนี้โรงเรียนมัธยมอยู่นี่นะคะ มัธยมอยู่นี่ เอกชนอยู่นี่ รวมตัวกันเลยค่ะ หนองบัววิทยาคาร โรงเรียนอนุบาลอยู่ฝั่งซ้ายมือเข้าไปในซอยนะคะ เข้าไปในถนนนี่ล่ะ เขามีงานหยังแล้วมันเนี่ย โรงเรียนจันยานุสรณ์ เพิ่งเห็นว่ารถครั้งแรกที่รถติดอันนี้ หรือว่าเขามีงาน มึงดู รถติด เขามีงานหรือเปล่า หรือว่าโรงเรียน หรือว่าอีหยัง เดี๋ยวดูก่อนนะคะ รถก็หลายแท้ เดี๋ยวดิ ป้าด เดี๋ยวโทร นานๆเจอแบบนี้ทีนะคะ หนองบัวลำภู ปกติเซโลงค่ะ หรือว่าเขาช่วงเลิกเรียนมาจาก แต่ว่าน้องหญิงคิดว่าเขาต้องมีงาน ต้องมีงานอีหลีอะ เนพานะคะ ไปพ่อใหญ่ ข้อยอยากจะไป ก็ต้องมาเช็คว่ามีงานอีหยัง บุญบั้งไฟแน่ๆเลย อีหลีค่ะ นี่เดี๋ยวเต็มเลย เดี๋ยวมาถึงหม่องละเหมือนอะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ เขาต้องมีขบวนแห่แน่ๆเลย ประมวลค่ะ ฝั่งซ้ายมือเป็นหนองบัวลำภูนะคะ ใหญ่แฮง เอาขึ้นไปจังสิรถ ตั้งค่ะ มันหนาเลย รถเด็กเพราะเขามีขบวนแห่นะคะ น่าจะมีขบวนแห่ เดี๋ยวเขามาเที่ยวงาน จะม่วนค่ะ มาพลาดค่ะ เดี๋ยวไปบ้างเป็นลูกค้าแล้วเดี๋ยวมาว่าไงคะ บ่ต้องห่วงเดี๋ยวพาชมงานค่ะแม่ เดี๋ยวพาเที่ยวงานค่ะ เดี๋ยวมึงก็เข้าใจงานอยู่ใส่ ก็ว่าอยู่ปกติหนองบัวลำภูรถบ่ติด มื้อนี้รถเขาติดคักติดแน่แท้ก็เลยงง ขึ้นรถจะบ่ติดเลยนะคะ ติดแค่ไฟแดงแป๊บเดียว ก็จะหาไฟแดงแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายให้มึงค่ะ ว่าเขามีงานอะไร เดี๋ยวบุญบั้งไฟแน่นอนค่ะ เพราะว่าเห็นบั้งไฟมาขายแซวสายอยู่ คันงานในตัวจังหวัดนี่งานใหญ่นะคะแม่ บุญบั้งไฟหนองบัวลำภู เฮ้ย มันเลิศแท้ ไปนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเห็นกัน เขามีหมอลำบ่ หมอลำอีหลี หมอลำกลางเว็น พามื้อนี้ไปก็ได้ละค่ะ โรงงานก็อยู่ฝั่งซ้ายมืออยู่ในหนองบัวค่ะ เดี๋ยวไปเฮ็ดงานก่อน เดี๋ยวมารีวิว ว้าย ไฟขีดแดงอีกแล้ว โอ้ รถติด เพิ่นมากำลังกินข้าวสังสรรค์อยู่ในข้างทางนะคะ เลิศแฮง คุณอินฟูไป บ่ทันจ่อย ถ้าหม่องนี้ได้ก็โอเคละค่ะ หม่องนี้คือเป็นหม่องตลาดนะคะ แล้วเขาก็มีงงมีงาน อาจอยู่ในวัดก็ได้ มันก็บ่ฮู้เนาะ เดี๋ยวออกจากงานจะมาลองมาจอดเลยแล้วก็ย่างข้ามฝั่งมา เรือข้ามฝั่งมานะคะ เขียวยัง เขียวยัง โอเค เขียวเรียบร้อยแล้ว ดูข้างทางสิ อ้าว รถคันนี้กะบังกันแน่บ่เห็น เขามีงานอยู่ในวัดนะคะ เดี๋ยวน้องหญิงสิขออนุญาตจบคลิปหนองบัวลำภูเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูเหตุงานเสร็จ เดี๋ยวจะพาไปเมืองกิจกรรมบุญบั้งไฟที่วัดนี้กันนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ไปละจ้า